ปีใหม่ไม่ได้กลับบ้าน ข่าวเศร้าปิดเมืองทั้งจังหวัด ติดเชื้อไวรัสโควิด ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารอีกนะครับ พบผู้ป่วยโควิด สองพันสิบเก้า ที่สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ ขอความร่วมมือคนในพื้นที่ห้ามออกต่างจังหวัดโดยไม่จำเป็น นายแพทย์โอภาส อธิบดีเปิดเผยว่าจากกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า เป็นหญิงวัย หกสิบเจ็ด ปี แม่ค้าในตลาดกุ้ง ซึ่งกรมควบคุมโรคนั้นได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตามผู้ใกล้ชิด สิบสาม ราย มาสอบสวนโรคเพิ่ม สถานการณ์ล่าสุด พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในกลุ่มแรงงานต่างด้าว จากการสอบสวนเชิงลึก ซึ่งมีการคัดกรอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย พบผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ทั้งหมด ห้าร้อยสิบหก ราย หรือร้อยละสี่สิบสาม ของผู้ที่ได้รับการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยในกลุ่มที่เข้ารับรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆอีก ทำให้ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย และมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ และมีอาการน้อยมาก และส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ กระทรวงสธ.สามารถรับมือกับผู้ป่วยได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่จำกัดทั้งนี้ ได้ประกาศขอความร่วมมือคนที่อาศัยอยู่ในจุดที่พบผู้ป่วย ให้ดำเนินการตามที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ส่วนคนสมุทรสาคร ขอความร่วมมืองดเดินทางออกต่างจังหวัดโดยไม่จำเป็นครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ขอให้อย่าเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ พี่น้องชาวสมุทรสาคร ถือซะว่าเป็นส่วนรวมครับ และก็ขอให้โรคหานี้ไปจากประเทศไทยโดยเร็วครับ ขอบคุณครับ